ให้ค่ะทุกคนคลิปวันนี้เราจะถ่ายเป็น Vlog week ให้ดูนะคะสำหรับเด็กเรียนแพทย์แผนจีนปีห้าอย่างเราอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่เราได้เปิดเรียนแบบเป็นเด็กปีห้าเต็มตัวนะคะทุกคนอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าในหนึ่งอาทิตย์เราทำอะไรบ้างก็เดี๋ยววันเนี้ยตอน เก้าโมงห้าสิบห้า เรามีเรียนแล้วคือตอนนี้ เก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปมอกันนะคะทุกคน ถึงโรงเรียนแบบสายอีกแล้ว เลทมาห้านาทีแล้วครับ
สิบแล้ว
เออสิบแล้วครับ
的鉴别，呃，就是为了引出我们今天这一章所需要讲的这个温病的概念。
แต่น้ำแบบนี้ได้ ห้ามแก้วนี้
อืมตอนหลังใส่แก้วใส่มา
มึงมันตายแล้วมิวชุนมึงฆ่ามันเหรอ
มันตายแล้ว โอ้เสียง
ไม่น่า
ก็เอามอไซค์มาชาร์จแบตหน้ามอนะคะนี่เพราะว่าแบตเตียนตรงหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ
ร้อนมาก ไปกินอะไรดี
แต่ว่าวันนี้เราต้องมีแผนภารกิจไปซื้อของให้แม่ที่อูหลินกวางฉางก็คือจะอยู่ในเมืองหน่อยอ๋อวันนี้ไม่มีเรียนคาบบ่ายนะคะเพราะว่าอยู่ดีก็ไม่มีเพราะคุณครูจัดตารางใหม่เดี๋ยวพาไปกินข้าวแถวอูหลินกวางฉางกันนะคะ
เย่
ขอเป็นคำพูดว่าอากาศที่จีนตอนนี้กำลังสบายวันนี้ร้อนมาก
ร้อนมาก
งงมากอยู่ดีก็ร้อน ก็คือว่าเพื่อนจะต้องเป็นคนคิดของกินในวันนี้ว่าเพื่อนจะกินอะไร
แล้วดูห้าง
ซึ่ง ซึ่งห้างก็มีแต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้น คือห้างมันมีแต่แบรนด์แบบนี้ทุกคนมันไม่ได้มีของกินแต่จะมีของกินไหม
เดี๋ยวจะขึ้นไปดู
คือว่าตึกเมื่อกี้ไม่มีของกินเราก็ยังเดินไปอีกตึกนึงนะคะเพราะตึกเมื่อกี้ขายแต่แบรนด์เนม
ดูแดด
ใช่แล้วดูแดดที่มันต้องเดินออกมา ร้อนมาก โอ้ my god โอเคข้าวกลางวันเราเลือกกินเป็นไหว้ผัวเจียอันนี้ไม่ต้องต่อคิวด้วยทุกคนเดินเข้าไปได้เลย นี่เมนูนะคะ รัดลุมกับ crispy chicken อันนี้เหรอ อันแรกเป็นเต้าหู้อะไรไม่รู้มีเผือกด้วย แล้วก็ใส่อะไรก็ไม่รู้ด้วย อันที่สามเป็นไก่นะคะนี่ ไก่ต้มกับเห็ดอะไรไม่รู้ กินหมดแล้วทุกอย่างนี่เกลี้ยงเลย ร้านนี้อร่อยมากๆนะคะ แล้วเราก็มาคาเฟ่นี้นะคะ ชื่อโฟมี่โฟมี่แทนแทนแล้วก็แวะมากินน้ำเสาวรสอันนี้นะคะ ทุกคนอีเสาวรสแก้วนี้ก็คือยี่สิบกว่าหยวนอะร้อยกว่าบาทอะอีแก้วเนี้ยยังว่าอร่อยดีนะคะใช้ได้ใช้ได้เรากับเพื่อนก็มานั่งทำงานกันนิดหน่อยนี่แล้วเราก็มาหาเพื่อนอีกคนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปกินข้าวเย็นกันอืมแมมล่าหมดเลยเหรอ เดี๋ยวมันไม่อร่อยลมละลาย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
เยอะมาก นี่ แล้วเราก็ลงมาเอารถขับไปโรงเรียนนะครับ ฝุ่นเยอะมากวันนี้ วันนี้เรามาโรงเรียนได้ตรงเวลาพอดีเป๊ะเสียงออดเลย จริง แล้วเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน อืมคือแบบว่าโรงอาหารตอนเที่ยงคนต้องเยอะแน่เลยดูดิ แค่จากตรงเนี้ยยังรู้เลยว่าคนต้องเยอะมาก นี่ก็คือเหมือนทุกคนในมอไปรวมตัวกันที่โรงอาหารจิ๋วของมออีกที โรงอาหารคนเยอะมากแบบซอมบี้อ่ะทุกคนมันเยอะเกินดูดิ ทุกคนตอนนี้เราก็เลยแพลนกันว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้าวโรงอาหารแบบคนเยอะมากตอนนี้ อันนี้ที่มอมีจัดเอเชียนเกมนะคะ นี่นี่นะคะเป็นร้านหวังเหมือนจีเป็นแบบซุปกระดูกไก่ประมาณเนี้ยข้าวเที่ยงวันนี้เป็นแบบนี้
如果我们错误的用药啊，错误的呃治疗的话，可能会导致他的脏器受到损伤。
เลิกเรียนแล้วค่ะเลิกเรียนปุ๊บทุกคนในห้องหายไปหมดเลยค่ะเลิกเรียนแล้ว แล้วเราก็มาออกกำลังกายตอนเย็นกันต่อนะคะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปฟิตเนสกัน สู้เขาเพื่อน ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมาก แล้วก็ยืนเสร็จแล้วด้วย วันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวเย็นที่บ้านนะคะ ไปเจอกันวันพุธ นะเพื่อนที่เพิ่งไปญี่ปุ่นมาก็ซื้อขนมมาฝากมีรอยส์แล้วก็มีอะไรนะลิทาโอ ภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้ อร่อยมาก ในวันพุธมีเรียนคาบเช้านะคะ ตอนแปดโมงสิบห้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบละยังไม่ออกจากบ้านเลยค่ะ วันนี้คาบเช้าเรียนสองวิชาติดกันก็คือวิชา เจินเตา วิชานี้กับ อีกวิชาหนึ่งก็คือ วิชานี้ค่ะสองวิชาตอนเช้าตอนติดกัน วันนี้ฝนก็คือตกนะคะนี่ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่
进入临床阶段以后，从医生以后就肯定要进去，啊，这里边我们看到的很清晰，大家看这是斑点。
เขียนใบขอทุนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องเขียนขอทุนทุกปี จะต้องเขียนชื่อแล้วก็แบบเขียนภาษาจีนอันนี้ ยัง อันนี้เป็นคาบที่สองนะคะเก้าโมงห้าสิบห้า
啊，这个肯定要知道啊，包括输卵管是细细的管子，对吧？
以后
卵巢呢是椭圆体，
以后呢这个
一点的灰白色的啊，那么它们各有一对，左边一对，右边一对啊。那么形态学方面的要知道，包括输卵。
很多粉丝的ยังไม่เลิก อันนี้พวกเราไม่มีเรียนตอนบ่ายนะคะ พวกเรากำลังจะไปไหนกัน
กินบุฟเฟ่
กินบุฟเฟ่ตอนเที่ยงนะคะ
ต์
ฉลองที่วันพุธไม่มีเรียนตอนบ่าย แต่เมื่อเช้าก็คือเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงอะทุกคนแบบหกชั่วโมงเต็ม ตั้งแต่เช้านะคะ กินบุฟเฟ่กัน เส้น เอ็ม อาร์ ที หน้ามอนะคะตรงนี้ นี่อันนี้ก็เป็นห้างที่เรามากินบุฟเฟ่กันวันนี้นี่ร้านบุฟเฟ่ที่มากินนะคะ ก็คือเป็นบุฟเฟ่เนื้อแบบเป็นหัวคล้ายๆโมโม่ที่ไทยเลยร้านนี้นะคะ แล้วเราก็มารอคิวนะคะ คือวันนี้อยู่ดีมันก็มีคิว
ทำไมคนเยอะอะ
จริง ปกติคือไม่ค่อยมีคนแล้วอยู่ดีคิวมันก็
อยู่ขาว
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นแบบนี่เนื้อที่มากิน
เขาต้องเอาเงินเพิ่มอ่ะ
เป็นบุฟเฟ่แบบนี้แล้วก็ตักผักได้ด้วย แล้วเราก็แวะมากินขนม นี่คือขนมนะคะ นี่ทุกคนวันนี้ขนมเยอะมากนะคะ แบบอันนี้อร่อยมากดูน่ากินมากๆ เราได้มาสองอย่างนะคะ ก็คือเป็นอันนี้กับช็อกโกแลตนี่ นี่แล้วเราก็แวะมาเอาขนมให้เพื่อนที่มอนะคะ ทุกคนตอนนี้มอมันจะมี เอเชียนเกมเขาก็เลยแบบจัดขนาดนี้เลย ขนมที่มาซื้อมาให้เพื่อน ใช่ไหม
นี่อ่ะ เพื่อนยังไม่มา
ใช่เพื่อนเราจะเดินหลงอยู่นะคะเพราะตอนนี้มอทำทางเข้าใหม่ ให้ขนมเพื่อนเรียบร้อย
กูออกมาทางนั้นนะมึงแล้วกูก็ลื่นโคลน
我们这个条文里面用到的是啊，用这样嗯，还可以再变化，还可以再变化。少阴未表，不足。
แล้วเราก็มาปริ้นงานที่มอนะคะ เพราะว่าต้องปริ้นเอกสารไปขอทุนนี่ คนที่จีนอะปริ้นเอกสารมันแพงมากเว้ยใช่ปะ แบบว่าหนึ่งแผ่นกระดาษสีดำอะห้าบาทอะแบบหนึ่งหยวนอะ โคตรแพงถ้าเกิดปริ้นสีก็คือสิบบาท เปิดร้านขาย เปิดร้านปริ้นเอกสารที่จีนเหอะน่าจะรวยอยู่ ทุกคนคือเราเกลียดประกาศประเทศจีนมากอะมันแบบฝนตกแบบทั้งอาทิตย์แบบนี้ได้เลยอะแล้วคือแบบมันไม่ได้ตกเหมือนที่ไทยที่ตกตอนเย็นนะแม่งตกทั้งวันอะแบบเนี่ยแล้วดูสภาพ เบื่อจัง วันศุกร์แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีเรียนแค่ครึ่งวันเช้านะคะ ก็คือตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงห้านาที ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง สี่สิบหก ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปเรียนกันแล้วนะคะ ก็คือคาบเช้าวันเนี้ยมีเรียนเป็นสองคาบติดก็ก็คือเรียนตั้งแต่แปดโมงจนถึงประมาณสิบโมงแล้วก็เรียนจากสิบโมงต่อถึงเที่ยงนะคะ อืมก็คือง่วงมาก แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายพาไปดูกันว่าจะพาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็น plan ของเพื่อนในการคิดว่าจะไปไหนจะกินอะไร เอาฟิตไปโรงเรียนวันนี้เพื่อนเลือกให้นะคะนี่ โทนสีเพื่อนมาก คือถ้าทุกคนสงสัยว่าเสียงอะไรดังปองปองปองก็คือนี่ค่ะ ข้างห้องเขา renovate อยู่
热，就自己也感觉热，嗯，所以会出现。
แวะมาเลี้ยงวัวนะคะทุกคน ก็คือไม่มีตังค์ซื้อของเลยนี่ ดูไม่มีตังค์
你看这个也有。
พักอยู่นะคะตอนนี้ พักกี่นาทีนะ
สิบห้า
สิบห้านาที แล้วเราก็สั่งกาแฟไปกินเรียบร้อย เดี๋ยวให้เพื่อนไปเอาให้ เลี้ยงวัวต่อ
นี่ คนซ่อมแอร์ให้เราเมื่อวาน
เลี้ยงวัวต่อเลี้ยงวัว ว่าเราอะสั่งกาแฟมาแต่ทีเนี้ยเพื่อนอะอยู่หอแต่เพื่อนอะบอกว่าเวลาไม่ทันเพื่อนก็เลยไม่ได้ไปเอาเราก็เลยต้องมาแว้นมอไซค์ไปโรงอาหารในมอนะคะตอนนี้ ชีวิตเข้าเรียนตอนห้าสิบห้าตอนนี้ห้าสิบเอ็ด <laughs> เพราะกาแฟหนึ่งแก้ว นี่ถึงโรงอาหารแล้วนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นเพราะมอมีนิดเดียว นี่ได้มาแล้วชาเขียว
เราบึนๆไปได้เพื่อนมา
ใช่อย่างรวดเร็วมาก
身体纵轴平行。
上臂放开这个动作，对，肩关节肩关节屈啊。那么右臂呢，都纵轴平行啊。
限制，所以我们伸展呢就是零度，屈曲呢零零到一百五十度的范围啊。那我们可以看怎么样来测啊。那么受试者是坐位啊，上臂在体侧自然下垂，然后前臂是旋后掌心向前的啊，掌心向前就是一个解剖位，上臂就是一个解剖的位，解剖位呢就是。
呃，手背向后的是这个旋后的。那么肘关节屈伸的轴心呢，我们找到的是肱骨的外上髁，肱骨外上髁，我们鹰嘴，然后我们上面的两侧有肱骨内外上髁，啊，这是一个肘后三角。那么伸直的时候，它在。
一级还是二级啊？所以我们就会换到一个减重的体位下，减重体位下。那么零到二级呢，我们是对侧卧位，对侧卧位啊。
เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้ว เลี้ยงแบบแบ่งวงแล้วก็เลิกตอนเที่ยงนะคะ เปียกอีกแล้วดู ชีวิต ญี่ปุ่นก็ตก
ก็เป็นลูกหมาตกน้ำไปเลย
จริง
จะเรียนทันไหม
เปียกอะ เรามันจะไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ เราจะไปกินข้าวเที่ยงที่ห้าง สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนคือน้องหมีซุน เปียกมากตัว เราก็ต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปห้างนะคะ นั่งจากโรงเรียนไปประมาณสองสถานี ขึ้นรถไฟผิดสถานีนะคะ นี่ต้องลงมาแล้วก็มาขึ้นใหม่อีกฝั่ง สภาพวันนี้ มากินร้านนี้อีกแล้ว หวังเมิ่นจี้แดง นี่มาแล้วข้าวกลางวัน อันนี้คือเผ็ดมาก เผ็ดกลาง แล้วก็ไม่เผ็ดเลย ชานมไข่มุกต่อ เย่าไห่เซียนไหนรี่ นี่ได้แล้วค่ะ ทุกคนแต่เราลืมใส่ไข่มุกอ่ะ ด้วยความว่าข้าวบ่ายไม่มีเรียนเดี๋ยวเราแพลนไปไหนกันต่อคะ
ไปซื้อเสื้อผ้าที่คล้ายๆแพลตินัม
ใช่ ก็คือเราอะดูมาเขาบอกว่าเสื้อผ้าตกตัวแบบยี่สิบหยวนเองทุกคนแบบลอยๆเงี้ยก็เลยจะแบบไปดูกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีทริป
รอชม
เราชมว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน นี่ก็คือรอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่แต่ก็ยังไม่ออกมาสักทีแบบนานมาก นานจน
หมดแล้ว
โดดหมด งงมาก นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปแพลตินัมต่อนะคะ สองสถานีแล้วก็ไปเปลี่ยนที่สายห้านี่อันนี้ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงไปตามทางนี้นะคะ Google Map บอกมาว่าให้เดินไปทางนี้ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ถึงแล้วนะคะที่แบบคล้ายๆแพลตินัมแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองเดินเข้าไปดูข้างในก่อนว่าเสื้อผ้าเป็นยังไง อัปเดตสภาพอากาศตอนนี้ก็คือ ฝนตกอีกแล้วค่ะ งงมาก ว้าวทุกคนเขามีหลายชั้นมาก ดู เหมือนแพลตินัมที่ไทยมาก สองตัวบาทอีกแล้วเดิน
หอม
พร้อมช้อปปิ้งทุกคนน่ารักมากอยากให้ดูเสื้อ แบบน่ารักมากนี่ โอ้ขาเขาเยอะมากแบบสุดๆ แล้วก็มีข้างบนอีกนะคะ ไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว ก็คือช็อปเพลินๆเลยวันนี้ ได้กางเกงคาโก้มาหนึ่งตัวนะคะนี่ นี่ตัวนี้น่ารักไหม เป็นแบบนี้นะคะ แขนยาว ข้าวเย็นวันนี้ เนื้อแล้วก็ซุปนะคะ